เอามาแล้วเว้ย เฮ้ยมาแล้วว่าสิบกันยาหกห้าจำให้มันจำให้มันมวยไทยไก่ชน ตลาดอวยชัยสามมาแล้วเว้ย ได้เฮกันอีกแล้ว พี่น้องคอกีฬา มวยไทยไก่ชนทุกระดับประทับใจ เสาร์ที่ สิบ กันยา หกห้า ที่สนามมวยชั่วคราวตลาดอวยชัยสามเมืองใหม่ หน้าเขาหลังสวน ทำเลทองดีเยี่ยมสองโปรโมเตอร์หนุ่มหุ่นเท่เสียเอนายกเขียว ควงแขนหนุ่มร่างโยง เสียแจ็คสอมั่งมี โชว์ผลงานเอาใจแฟนมวยไทยไก่ชนทุกระดับมอบมือโปรยอดเยี่ยม ปี หกสอง ผู้ใหญ่นกพอแดง ประสานงานมวยปุ๊กทอเมืองหลังสวน น้องบ่าวปังหวาน และทีมงานประกอบคู่มวยเข้ารายการศึกสอมั่งมีหลังสวนกรุ๊ปถล่มเดิมพันเงินล้าน คู่มวย อดีตรายการเงินล้าน จอมเดินสาย มนุษย์ต่างดาว หลักหายสอปนาเจือเพชร เปลี่ยนเปลี่ยนสีเสื้อเดินสาย หลักหายสอมั่งมี การันตี ขยี้บี้แลกแลกนักชกขวัญใจขอมวยไทยไก่ชน ลูกเคสอสอลูกช้าง สู้กันเดือดสองล้าน ลูกเคหลักหาย สู้กันสองล้าน เสาร์ที่ สิบ กันยา ตลาดอวยใจสามเมืองใหม่ หน้าเขาหลังสวน ลุ้นมากำมวยไทยศึกสอมั่งมี หลังสวนกรุ๊ปถล่มเดิมพันเงินล้าน หลักหาย ลูกเค เดิมพันสองล้าน คุณชอบใคร ใส่กันยาวๆ ลูกเค สู้หลักหายสองล้าน คู่มวยประกอบรายการมีเดิมพันระทึกหนึ่งแสนจอมเชิงเมืองละแม่ ลูกแมน ลูกสักสุรินเปลี่ยนสีเสื้อ ลูกแมนท่าแซะยาสัตว์เด็กเสียตูท่าแซะเดิมพันอดีตดาวดังเจ็ดสี จอมยุทธแขวดอันตราย มังกรเงินแผงทุเรียนบอนตาน ใครคว้าหนึ่งแสนมังกรเงิน ลูกแมนได้เสียแน่แน่ ตามพิสูจน์อดีตจอมยุทธเจ็ดสี นักสู้เขาแหลมเมืองสตูล โทมัสสอชัยเจริญ เปิดตำราสู้ดาวดังทรูวิชั่นเขาพิฆาตเด็กปังหวาน เสือเพชรศูนย์กีฬาปังหวานบาบังคับคดีสังลุย มีเดิมพันหกหมื่นเสือเพชรโทมัสพลิกไม่พลิก เสาร์ที่ สิบ กันยา ตลาดอวยชัยสามเมืองใหม่ หน้าเขาลุ้นกระทึกศึกสอมั่งมี หลังสวนกรุ๊ปถล่มเดิมพันเงินล้าน คู่มวยย้อนยุคทุกคู่ทุกเวลา ดาบูพะโตสิทธิชัย ศูนย์กีฬาปังหวาน ล่าเดิมพัน ฉลามร้ายหลังสวน โพทอง กำนันอูดปากน้ำ สู้กันหกหมื่น แฟนมวยไทยไก่ชนพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ตามลุ้นตามเชียร์คู่มวยสู่อนาคต จอมยุทธบ้านตรังพลายแก้วลูกบ้านตรัง แลกแขวดอันตราย เมืองดาบมังกรทอง แผงทุเรียนบอยตาล สู้กันสี่หมื่นสนุกแน่ๆ ต่อความมันแข้งพิฆาตฟ้ามีตารองต้อหลังสวนแลกเด็กตำรวจก้านทองหมวดโต๊ดท่องเที่ยว มาที่คู่มวยพลิกตาเซียน เจนรงค์วอคอชยา ล่าแค้นดาวรุ่งเมืองสวี ยอดเพชรเกียรติธัญญามันแน่แน่ เสาร์ที่สิบกันยาตลาดอวยชัยสามเมืองใหม่หน้าเขามากำมวยไทยไก่ชนศึกสองมั่งมีหลังสวนกรุ๊ปถล่มเดิมพันเงินล้าน มวยลุ้นมันทุกคู่สู้กันถึงดีกาเดิมพันสองหมื่นจอมยุทธพันใหม่ตะโกเพชรเนินทองเกียรติยอดยิ่งเซ็กตะโกคุ้มเข้มถอนแค้นคลอกแคลกสอบุญส่งจอมยุทธท่าช้าง สุดยอดคู่มวยเล็กดีรถโตคู่มวยหญิงความแรงน้องเนยสอบุญส่งและเชิงมวยไทยตามล่าแค้นกุหลาบทองผู้ใหญ่ภูสิทธิ์ได้เสียเต็มพิกัด นายกเขียวนายอัธรุตวิริยวัฒน์เสียเอ นายกเขียวเสียแจ็คสอมั่งมีผู้ใหญ่นกพอแดงการันตีศึกสอมั่งมีหลังสวนกรุ๊ปถล่มเดิมพันเงินล้าน มาเฮเฮกันต่อจอมพลิ้วเมืองหลังสวนจรวดจิ๋วรองต้อหลังสวนวัดฝีมือจอมยุทธท่าชนะแสนคมหอเพชรพิรุณใครจะเป็นดาวเด่นพอสอนี้แสนคมจรวดจิ๋ว เสาร์ที่สิบกันยาตลาดโอใจสามเมืองใหม่หน้าเขามวยได้เสียเปิดหัวยันคู่สุดท้ายศึกสอมั่งมีหลังสวนกรุ๊ปถล่มเดิมพันเงินล้าน คู่มวยดาวรุ่งสู่อนาคตก้านทองเล็กทอเมืองหลังสวนวัดดาวรุ่งทายาทมวยเพชรรุ่งพอสมุทรสิงห์เด็กเสียเล็กเจ๊ปูกำลังห้าว คู่นี้ก็ไม่ธรรมดาลูกหม้อชุมพรบี้ลูกหม้อสตุน เพชรภากรเกียรติยอดยิ่งเตะยอดกาฬสินธุ์สอชัยเจริญใครจะเป็นดาวรุ่งสู่เวหามวยเพชรภากรเตะยอดกาฬสินธุ์ เสาร์ที่สิบกันยาตลาดโอชัยสามเมืองใหม่หน้าเขาศึกสอมั่งมีหลังสวนกรุ๊ปถล่มเดิมพันเงินล้านนายกเขียวนายอัธรุตวิริยวัฒน์เสียเอนายกเขียวเสียแจ็คสอมั่งมีผู้ใหญ่นกพอแดงการันตีรับประกันความมันทุกคู่เต็มพิกัดธนาชัยจำนงนำทีมตุลาการ ขอขอบคุณขอบคุณท่านผู้ทรงเกียรติทุกระดับที่สนับสนุนสสกีฬานักสู้นายชุมพลจุนใสสสมหาชนนายสุพลจุนใสนายกโต้งน้ำครึ่งแก้วนายนพพรอุสิตนายกอบจชุมพรนายกเขียวนายอัธรุตวิริยวัฒน์นายกวุฒิพอแดงสจจ้องนายสุชีพดำสุดผู้ใหญ่สันบางมะพร้าวผู้ใหญ่พันหาดใหญ่เฮียน้อยแผงทุเรียนป๋าจุ้ยแผงทุเรียนสิบกันยานัดพบกันที่ตลาดโอใจสามเมืองใหม่ลุ้นมากำมวยไทยศึกสอมั่งมีหลังสวนกรุ๊ปถล่มเดิมพันเงินล้าน ขอขอบคุณเสียนุชแผงทุเรียนอาดำแผงทุเรียนเฮียสมชายเจ๊ต่ายปาติแผงทุเรียนคมพยักสิงห์มณีเสียเล็กเจ๊ปูแผงทุเรียนเสียสันไข่ไก่น้องนโมเสียเอวันชนะเฮียรังแผงทุเรียนเสียเอแผงทุเรียนเจ้าเอเฮียเชษแผงทุเรียนสิบกันยานัดพบกันที่ตลาดอัวใจสามเมืองใหม่ลุ้นมากำมวยไทยศึกสอมั่งมีหลังสวนกรุ๊ปถล่มเดิมพันเงินล้าน ขอขอบคุณโกอาแผงทุเรียนเสียบอยแผงทุเรียนเฮียไก่แผงทุเรียนเฮียโอ๊ตแผงทุเรียนนิรุตแผงทุเรียนแผงทุเรียนเอฟเจนเสียต้นสวนทุเรียนต้นตาลสิบกันยานัดพบกันที่ตลาดอวยชัยสามเมืองใหม่ลุ้นมหกรรมมวยไทยศึกสอมั่งมีหลังสวนกรุ๊ปถล่มเดิมพันเงินล้าน ขอขอบคุณเสียรวยละแม่นายเขียวนักข่าวเสียเอฟแสงมรกตน้องโตนศูนย์กีฬาปังหวานและกลุ่มมวยพักยกอึ้งอุบล เอส ที ไอ จี เจ็ดแปดเก้าที่ให้การสนับสนุนศึกสอมั่งมีหลังสวนกรุ๊ปถล่มเดิมพันเงินล้านนัดนี้นายกเขียวนายอัธรุตปริยวัฒน์เซเอนายกเขียวเสียแจ็คสอมั่งมีผู้เย็นนกเพาะแดงการันตีถึงเงินทุกคู่เปิดหัวยันคู่สุดท้ายศึกสอมั่งมีหลังสวนกรุ๊ปถล่มเดิมพันเงินล้านครับท่านผู้ชม